ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็มีข่าวดีมาบอกน้องๆนะครับสำหรับนะครับกิจกรรมนะครับ GM แจกตัวละครฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับผมจะมีตัวละครอะไรบ้างนะครับรับฟรียังไงเป็นกิจกรรมอะไรก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนกิจกรรมนั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาวันไหนในวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมรับตัวละครฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆพี่ก็รีบมารีวิวให้น้องๆดูกันเลยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดู ในส่วนนะครับ skin ปืนนะครับที่อัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมเนาะเป็น skin ปืนอัปเกรดนั่นเองนะครับผมสำหรับ skin ปืนฟาร์มัสตัวนี้นี่นะครับผม Demonic นะครับผมเป็นฟาร์มัสตัวนี้เลยนะครับมาเรากดเข้าไปดูกัน นะครับฟาร์มัสตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมี7เลเวลเหมือนเดิมนะครับ7เลเวลเหมือนเดิมย้ำว่ามีท่าทางพิเศษด้วยนะครับเรามาดูเลเวล1กันดีกว่านะครับเลเวล1ก็จะเป็น เพิ่มมาก็จะมีโมเดลใหม่นะครับผมแล้วก็ค่า stat นะครับผม damage บวก1นะครับอัตราการยิง บวก1แล้วก็ความเร็ว reload -1นั่นเองนะครับส่วนเลเวล2คืออะไรเลเวล2ก็คือจะเพิ่มแถบสังหารขึ้นมานะข้างบนเห็นไหมนี่ นะครับแล้วก็จะอัปเดตอัปเกรดสถานะนะครับผมความเร็ว reload เนี่ยเห็นไหมเวล1เท่าไหร่นะเห็นไหม-2อันนี้เหลือ-1เห็นไหมนี่ประมาณนี้ นะครับส่วนเลเวล2นะครับส่วนเลเวล3คืออะไรเลเวล3ก็คือจะเปลี่ยนโมเดลใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับเห็นไหมนี่ใหญ่กว่าเดิมเลยเท่ๆเนี่ยนี่ค่า stat ก็คือเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลเวล4นะครับเลเวล4ก็จะเพิ่มมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะนะครับนี่เวลายิงนะครับเวลายิงโดนศัตรูเนี่ยนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นี่นะครับแล้วก็จะมีอัปเกรดสถานะ damage เพิ่มมาเป็น2นะครับ ใครที่งบไปน้อยเนี่ยถึง level up ถึงเลเวล4ก็ได้นะครับผมอัพถึงเลเวล4ก็เพียงพอแล้วนะครับถ้าใครแบบไม่ซีเรียสอะไรนะเพราะว่าค่า stat ก็คือ มันสุดแล้วนะครับค่า stat สุดๆแล้วเนี่ยนะครับผมส่วนเลเวล5คืออะไรครับผมเลเวล5ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับพอเรายิงศัตรูได้เนี่ยนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นี่เห็นปะนะครับเป็นวิญญาณลอยขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์การยิงนะครับตรงกับปลายปืนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่อย่างเท่อย่างแจ่มนะครับผม แล้วก็ส่วนเลเวล6นะครับก็จะเปลี่ยนโมเดลใหม่นี่เปลี่ยนโมเดลใหม่อีกรอบนะครับเป็นไงนี่แล้วก็ปลดล็อก ability นะครับนี่ประมาณนี้นะครับเท่ๆแจ่มๆกันไปเลยทีเดียว นะครับนี่ เอฟเฟกต์ อลังการงานสร้าง นะครับผมแล้วก็เลเวลสุดท้ายนะครับเลเวล7นะครับนี่มาพร้อมกับท่าทางพิเศษนะครับนี่ท่าทางเลเวล7โอ้โหอย่างเท่อะดูใหม่ทึบ โอ้โหเสกหน้ากากแล้วก็ใส่ปึ๊บ แล้วก็ เอามือไปข้างหลังแล้วก็จับ skin ปืนออกมานะครับดูดีๆปึ๊บเอาใหม่ปั๊บนี่สวมหน้ากากปื๊ดปึ๊บนี่ อย่างเท่ โอ้โหเอาจัดนะครับแล้วก็ เลเวล7ก็มีโมเดลใหม่ด้วยนะเห็นปะนี่โมเดลใหม่อย่างเท่มีหัวกะโหลก2หัวไหมวิ่งอ้อมแล้วก็ทะลุเข้าไปข้างในตามันนะครับผมเห็นไหมเนี่ย โอ้โหอย่างเท่อลังการเกินนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ปืนนะครับ ฟาร์มัสอัปเกรดที่อัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้มาแน่นอน 100% นะเพราะว่า GM ส่งให้พี่มารีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วน ice wall นะครับ ice wall เดี๋ยวพี่พามาดูเลยละกันนะครับในส่วน ice wall ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงเอ่ยนะครับผมนี่ ice wall ที่อัปเดตเข้ามาน่าจะเป็น top up นะครับหรือว่าจะอยู่ในส่วนตู้สุ่ม8ทีกับ skin ปืนก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็จะมีอะไรกัน มีกระเป๋าตัวนี้ในอย่างไทย <laughs> แล้วก็มีล่มชูชีพ แล้วก็จะมีอะไรอะท่าทางนะครับแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันใหม่นะครับนี่เป็นท่าทางตัวนี้ ไม่รู้ว่าอันไหนจะเป็น top up นะครับพี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีท่าทางมี ice wall มี skin ปืนมีกระเป๋ามีล่มนะครับแต่ว่าตู้สุ่ม8ทียังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับสำหรับ skin ปืนนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครฟรีเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือให้เราเปิดมาที่ปฏิทินนะครับมันจะอยู่อันแรกเลยเห็นปะนี่ นะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่กิจกรรมสำนักปะทะเดือดนะครับไล่มนเด็ดเสกไอเทมฟรีนั่นเองนะครับโอ้โหอย่างเท่ดูดินะครับเรามาดูในส่วนแรกกันครับในส่วนแบนเนอร์แรกก็คือจะเริ่มในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับเลือกรับตัวละครฟรีๆนะครับนี่4ตัวนี้ไปเลยนะครับเลือกน่าจะตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมเนาะแล้วก็มีรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังมีตั๋วมีบัตรสร้างห้องนะครับนี่วันที่ 20 ถึงวันที่ 6 มีนาคมเลยนะครับในส่วนต่อมาก็จะเป็นรับชมหนังสั้นพร้อมกันนะครับวันที่ 3 กุมภาพันธ์วันหนังสั้นเนี่ยไม่แน่ใจอาจจะมีกิจกรรมตอบคำถามตามมาก็ได้นะครับอันนี้ต้องแนะนำให้ดูให้จบนะครับสำหรับรับชมหนังสั้นนะครับตรงนี้นะครับส่วนวันที่ 21 นะครับผมก็คือชวนเพื่อนมันถึงอาทิตย์นะครับรับโทเค็นเหรียญตัวนี้นะครับแลกรางวัลฟรีนั่นเองก็จะเป็นกล่อง skin ปืนโอ้โหมีกล่องดีแท็กด้วยลูกซองดีแท็กด้วยนะครับเดี๋ยวพี่มาทำคลิปแล้วกันนะครับในส่วนนี้นะครับอาจจะทำเร็วๆนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับวันที่ 21 นะครับกิจกรรมนี้มี 20 21 23 นะครับเรียงกันไปเลยนะครับส่วนตัวละครฟรีก็คือจะรับได้ในวันที่ 20 นั่นเองนะครับโอ้โหถูกใจสายฟรีจัดๆนะครับสำหรับกิจกรรมตัวละครฟรีๆนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมสายฟรีแล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่ 17 นะครับวันที่ 19 เนี่ยก็จะมีกิจกรรมรับท่าทางฟรีๆด้วยนะครับนี่กิจกรรม ยังไง ทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับของรางวัลก็คือลงเล่น10 รอบนะครับเราจะได้ท่าทางตัวนี้นี่เดี๋ยวพี่พามาดูเป็นไงเท่ปะ นี่ นี่โคไทย นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับพี่จะมาแจกรหัสนะครับฉลอง TikTok ตั้งนานแล้วแหละ400,000ตั้งแต่400,000แล้วตอนนี้500,000แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปสุ่มแจกแล้วกันนะครับในส่วนนี้แต่ไม่รู้ว่าจะสุ่มแจกยังไงนะครับอาจจะตั้งกฎให้นะครับเดี๋ยวพี่ขอสุ่มกิจกรรมนี้ก่อนนะครับผมแต่ว่าพี่สุ่มไปหลายทีแล้วมันได้ซ้ำเนี่ยนะครับผมใช้เหรียญโกเนี่ยโกไม่พอเอาเปิดทีละ 1,500 แล้วกันปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเหรียญโกเหลือ 9,000 เหรอวะเนี่ย โอ้โห3 วัน ไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหไม่ได้วะออกยากว่ะ ปึ๊บไม่ออกเฉย ออกปะ ไม่ออก ออกปะ ไม่ออก เหลือเท่าไหร่เหลือ200ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวดูเหรียญพี่ก่อนเอ้ยเหรียญ200จริงๆวะ โอ้โหหมดนะครับผมอ่ะทีนี้พี่ลืมบอกเลยกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นกิจกรรมตัวไหนนะนี่นะครับผมกิจกรรม top up เติมครบ1เพชรรับผ้าปิดปากไปเลยฟรีๆนะครับเติมปุ๊บรับปั๊บนะครับในส่วนกิจกรรมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูชัดๆมันอยู่ในส่วนตรงนี้นะพี่ว่า <coughs> ตรงนี้ตรงไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึง มันอยู่แถวนี้แหละ นะครับผมนี่ไงนะครับเป็นหน้ากากตัวนี้แต่พี่ดูใกล้ๆนะครับนี่โคตรเท่ นะครับนี่ประมาณนี้ นะครับผมสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้าใหม่แล้วก็สำหรับกิจกรรมตัวละครฟรีอัปเดตมาวันที่ 20นั่นเองนะครับ GM ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ก็รีบมารีวิวให้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ